สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 671 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ 671 วันที่ 7 ธันวาคมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ หมายเลขที่ 1 ค่ะ ปี 2517 ค่ะพี่ หมายเลข 1 แบ่งปันอยู่ที่ 800 บาทนะคะพี่หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขารุ่นแรกค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพ่ออิ่ม 2480 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลข 2 แบ่งปันอยู่ 800 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่ 3 เป็นพระกิ่งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะพี่จ๋า กิ่งภูริทัตโตนะคะพี่พระอาจารย์มั่นหมายเลข 3 ค่ะ อยู่ในเลี่ยมค่ะพี่จ๋ามองยากนะคะพี่ หมายเลข 3 นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ 800 บาทค่ะ กิ่งภูริทัตโตค่ะพี่จ๋าพระอาจารย์มั่นนะคะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ หมายเลข4เป็นพระศรีวลีค่ะพี่จ๋า ศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะ พระศรีวลีนะคะพี่ หมายเลขที่4ค่ะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่700บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่พ่อกวยปี2521หลังหนุมานค่ะ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่จ๋า เหรียญเก่าๆค่ะพี่ปีพ.ศ. 2521ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทนะคะพี่ <coughs> นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่จ๋า6เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ตอกโค้ดค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ ปี17ค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋า พ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่800 บาทหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลข7เป็นซุ้มกอนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินค่ะพี่ มีแร่ดอกมะขามนะคะ แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่700 บาทหมายเลขที่7ค่ะ หมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมค่ะ พ่อเนียมเนื้อตะกั่วหมายเลข8ค่ะ มีร่องรอยการเจาะรูทำเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข8ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋างบน้ำอ้อยแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี08ค่ะพี่ พร้อมกันเลี่ยมใช้งานนะคะ เลี่ยมเก่าค่ะพี่เลี่ยมใช้งานนะคะ ไม่ชัดเจนยังไงโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ หมายเลข9นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดปี08ค่ะ หลังพระอาจารย์ทิมพร้อมการเลี่ยมนะคะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่9 800 บาทค่ะหมายเลข10เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ เป็นเตารีดนะคะ เตารีดหมายเลข10ค่ะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมแบ่งปันที่700 บาทค่ะ11เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมกะพัดค่ะพี่จ๋า เป็นเตารีดปู่ทวดเนื้อเมกะพัดค่ะ มีโค้ดตัวทอทหารนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่700บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข11ค่ะ12เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข12ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่12นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่700บาทค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ พ่อเงินนะคะพี่จ๋าวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่800บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นพระผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามนะคะพี่ ผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามค่ะ ผุดขึ้นมาโชว์ความเก่าชัดสวยเลยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณ700บาทค่ะหมายเลข14นะคะถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ15เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข15 700 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ16เป็นวัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่16นะคะพี่ แบ่งปันค่ะ16แบ่งปันอยู่700 บาทค่ะ17เป็นวัดเกตเช่นกันนะคะ <coughs> กราบขอโทษขออภัย PFC นะคะพี่สาองค์นี้เป็นหมายเลข17ค่ะ สมเด็จวัดเกตหมายเลข17ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่700 บาทนะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาติดต่อแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ แม่บ้านนะคะพี่จ๋าพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะหมายเลข17 700 บาทค่ะ18เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมนะคะพี่ สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมหมายเลข18ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข18แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ19เป็นปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่จ๋าพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่หมายเลข19ค่ะ ปิดตาแร่บางไผ่หมายเลข19ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่700 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ20เป็นแร่บางไผ่เช่นกันค่ะพี่จ๋าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะคะพี่ พระปิดตาแร่บางไผ่หมายเลข20ค่ะ มีมา2แบบ2พิมพ์นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่700บาทค่ะหมายเลข20ค่ะ21นะคะพี่เป็นหลวงพ่อปานเนื้อผงค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่ เนื้อผงเก่าๆค่ะ หมายเลขที่21เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่แจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาค่ะ แบ่งปันอยู่ที่700บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นพ่อปานเนื้อผงเช่นกันค่ะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะ พ่อปานหมายเลข22ค่ะ แบ่งปันอยู่700บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ23เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์โบราณค่ะพี่ ฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์โบราณฝังตะกรุดตรงใต้ฐาน1ดอกค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์โบราณค่ะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกค่ะ แบ่งปันอยู่700บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีมีรอยจานนะคะพี่ เป็นเหรียญปี2519ค่ะ หมายเลขที่24นะคะพี่ มีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลข 24 นะคะพี่จ๋า 800 บาทค่ะ 25 เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวเลี่ยมจับขอบนะคะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋า น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เก่าๆค่ะ พร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะพี่ หมายเลขที่ 25 ค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ 700 บาทค่ะ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นค่ะพี่ หลวงพ่อรุ่นนะคะพี่จ๋าหูเชื่อมเก่าๆค่ะ พ่อรุ่นหมายเลขที่ 26 นะคะพี่ หมายเลขที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่นนะคะ หูเชื่อมเก่าๆแบ่งปันค่ะพี่จ๋า 26 800 บาทค่ะ 27 เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะพี่ หลวงปู่รอดวัดบ้านไพรมาในเลี่ยมแดงๆเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ เหรียญปู่รอดวัดบ้านไพรนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เป็นเลี่ยมสีแดงๆนะคะพี่อ่ะ แบ่งปันอยู่ 800 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ <coughs> อ่ะ 28 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงพิมพ์พระนอนค่ะ มาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ พระ เนื้อผงพิมพ์พระนอนค่ะ เก่าๆค่ะพี่จ๋ามาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ พระเนื้อผงพิมพ์พระนอนค่ะพี่จ๋า แบ่งปัน700บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือค่ะ เหรียญหลวงพ่อสายนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าเลยค่ะพี่สภาพมาแบบนี้เลยค่ะ2482ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือค่ะ หมายเลขที่28นะคะพี่ แบ่ง29ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ2482หมายเลข29ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะหมายเลขที่30นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ2473ค่ะพี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่ ร่องรอยหูเชื่อมเก่าๆค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่2473นะคะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ หมายเลข31เป็นชินราชใบเสมานะคะพี่จ๋า ชินราชใบเสมาค่ะพี่ ชินราชใบเสมาค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลข31 700 บาทค่ะ32เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ พ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ33นะคะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่สภาพใช้นะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารโรแบ่งปันอยู่ที่800 บาทนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายได้นะคะ34เป็นพระซุ้มกอค่ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าด้านหลังเหมือนเคยมีพลาสติกนะพี่แต่ว่าหักออกค่ะ นี่น่าจะเป็นการเลี่ยมใช้งานเก่าๆนะคะ ซุ้มกอค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่700 บาทหมายเลข34ค่ะ35เป็นเหรียญพระพุทธชินสีค่ะพี่ นี่ค่ะเหรียญพระพุทธชินสีนะคะพี่ เหรียญพระพุทธชินสีค่ะ2440นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข35นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่800 บาทค่ะ36เป็นพระวัดพลับพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าวัดพลับในเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าต้องการรูปถ่ายทักไลน์มาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ หมายเลขที่36ค่ะเป็นพระวัดพลับค่ะ เลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันอยู่700 บาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 671 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า